เราไม่สามารถปล่อยให้เด็กที่มีข้อจำกัดทางฐานะกินข้าวไข่ต้มครึ่งซีกนะฮะแล้วก็คลุกกับน้ำปลาทุกวันได้ แปลกไหมฮะ ผมผมอยากถึงว่านี่คือรากคิดที่แปลกแล้วเนี่ยเป็นรากคิดที่แตกต่างจากพรรคก้าวไกลมากเลยคือรัฐบาล เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาจะผลักความอัตคัดและความขัดสนและความจำกัดทางครอบครัวไปให้กับปัจเจกไปให้กับครอบครัวไปให้กับพ่อแม่แต่คิดตามผมนะ เด็กโตขึ้นทุกวัน เราถึงต้องพูดถึงการเพิ่มงบอาหารกลางวันไม่ใช่ผลักภาระของความยากจนให้กับพ่อแม่ คุณจะไม่เจอรัฐมนตรี จากพรรคก้าวไกลพาลูกมากินไข่ต้มโชว์เด็ดขาดแน่ๆคุณจะไม่เจอพฤติกรรมเฮงซวยอย่างนั้นแน่ๆนี่ผมพูดจริงๆเลย เอาอย่างนี้ครับผมคิดว่าผมชอบชวนคุยชวนคิดมากกว่าแล้วก็ทุกท่านก็จะเห็นกรอบใหญ่ของวิธีคิดของก้าวไกลนะครับเวลาเราพูดคำว่าการศึกษาเนี่ยหลายคนก็มักจะนึกถึงโรงเรียน แต่สำหรับก้าวไกลเนี่ยนิยามเราคือการเติมเต็มศักยภาพของคนนะ ให้เขาสามารถที่จะมี performance หรือมีสมรรถนะเนี่ยในการที่จะวิ่งตามความฝันที่เขาต้องการซึ่งความฝันของแต่ละคนก็มีความแตกต่างหลากหลายกันให้ประสบความสำเร็จให้ได้สามารถแข่งกับพลโลกในนานาอารยประเทศต่างๆได้ดังนั้นถ้าเราคิดคำว่านโยบายการศึกษาแล้วก็อยู่แต่ในกรอบของรั้วโรงเรียนนี่คือความล้มเหลวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมตั้งคำถามก่อนนะ ทำไมพรรคก้าวไกลถึงต้องพูดถึง เบี้ยสำหรับเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนถึงตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึงหกปี เราไม่สามารถปล่อยให้เด็กที่มีข้อจำกัดทางฐานะกินข้าวไข่ต้มครึ่งซีกนะฮะแล้วก็คลุกกับน้ำปลาทุกวันได้ แปลกไหมฮะ ผมผมอยากถึงว่านี่คือรากคิดที่แปลกแล้วเนี่ยเป็นรากคิดที่แตกต่างจากพรรคก้าวไกลมากเลยคือรัฐบาล เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาจะผลักความอัตคัดและความขัดสนและความจำกัดทางครอบครัวไปให้กับปัจเจกไปให้กับครอบครัวไปให้กับพ่อแม่แต่คิดตามผมนะ เด็กโตขึ้นทุกวัน ใช่ต่อให้ครอบครัวเขาจำกัดจริงๆเราโทษเราคุยแล้วเราโทษพ่อแม่เขาหนึ่งวันเด็กก็โตขึ้นหนึ่งวันเราโทษอีกหนึ่งเดือนเด็กก็โตขึ้นอีกหนึ่งเดือนโทษกันไปโทษกันมาสิบปีเด็กก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่สิบห้าปีเด็กก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็ยังต้องเป็นพลเมืองในประเทศไทยอยู่ดี และประเทศนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเหล่านี้อยู่ดีถูกไหม งั้นก้าวไกลเราคิดมากเราเราเราไม่ได้คิดมากเลยฮะเราบอกว่าเราจะคิดว่าเด็กทุกคนที่เกิดบนประเทศนี้ไม่ว่าจะเกิดภายใต้ข้อจำกัดทางครอบครัวอย่างไรแม้ว่าจะไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็ตามเขาคือลูกของคนทั้งสังคมเขาคือลูกของรัฐบาลที่ต้องดูแล ดังนั้นเราถึงคิดถึงเบี้ยสำหรับเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาท ทำไมเราถึงต้องเชื่อมโยงมาที่ สามพัน บาทเบี้ยผู้สูงอายุเพราะเรามีปัญหาครอบครัวแหว่งกลางใช่หรือไม่ ที่เด็กต้องอยู่กับคุณตาคุณยายใช่หรือไม่ ผมตั้งคำถามนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์อาจารย์เราสอนเก่งมาก ผมจับคุณอดอาหารสองวันต่ออาจารย์เตรียมต่อให้อาจารย์เตรียมการสอนมาอย่างดีแล้วผมจับคุณมานั่งเรียนคุณก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ถ้าคุณต้องมาระวังระวังว่าคุณจะถูกไฟดูดในห้องหรือเปล่ายิ่งคุณยิ่งไม่กล้าเรียนเดี๋ยวเลยดังนั้นการศึกษาจึงไม่ได้คิดแค่รั้วโรงเรียนครับมันต้องคิดถึงเชื่อมไปถึงสวัสดิการด้วยดังนั้นถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เบี้ยดูแลเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนเราถึงต้องพูดถึงการเพิ่มงบอาหารกลางวันไม่ใช่ผลักภาระของความยากจนให้กับพ่อแม่ คุณจะไม่เจอรัฐมนตรี จากพรรคก้าวไกลพาลูกมากินไข่ต้มโชว์เด็ดขาดแน่ๆคุณจะไม่เจอพฤติกรรมเฮงซวยอย่างนั้นแน่ๆนี่ผมพูดจริงๆเลยแต่คุณต้องเอามาเป็นโจทย์ว่าจะทำไงในการเติมงบประมาณสำหรับอาหารกลางวันให้กับนักเรียนหรือดูแลเรื่องเบี้ยสำหรับดูแลเด็กเล็กถูกไหม ทำไมเราถึงต้องคิดถึง รถโรงเรียนน่ะ ทำไมอ่ะ เพราะเรารู้ใช่ไหมมีภาระที่สำคัญมากในการที่จะให้ลูกไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วเราก็มีปัญหาบางโรงเรียนก็มีการควบรวมโรงเรียนจริงสมควรที่จะควบรวมโรงเรียนจริงเพราะเด็กน้อยจริงแต่ทำไมพ่อแม่ถึงเป็นห่วงเป็นใยมากเพราะว่าพอควบรวมแล้วโรงเรียนอยู่ห่างไกลออกไปสิบกิโลที่ต่างจังหวัดไม่ได้เหมือนกรุงเทพมหานครนะครับเขาจะไปอย่างไรนโยบายของสคตคือจ่ายเงินอุดหนุนตามระยะทางหัวหนึ่งสิบบาทบ้างถึงยี่สิบบ้างยี่สิบบาทบ้าง คำถามคือคุณมีเงินยี่สิบบาทกับระบบขนส่งสาธารณะแบบนี้เนี่ยคุณจะพาลูกคุณไปเรียนโรงเรียนที่ห่างไกลอีกสิบกิโลได้ยังไง เราถึงต้องจัดงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดรถโรงเรียนให้เด็กทุกคน คราวนี้ค่าใช้จ่ายแฝงก็จะหมดไปโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนจุดเน้นที่แตกต่างกันเด็กก็สามารถไปเรียนในจุดที่เติมความฝันเขาได้มากที่สุด นี่เราถึงพูดถึงต้องพูดถึงเรื่องรถโรงเรียนด้วยนะครับ กลับกันนะ เราแปลกนะ งบประมาณของประเทศนี้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจนถึงปัจจุบันงบประมาณกระทรวงกลาโหมแต่เดิมปีนึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านประมาณ แปดหมื่น ล้าน แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งรัฐประหารเมื่อไหร่งบขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยแตะอยู่ระดับประมาณสัก สองแสน ล้านบวกลบ แต่พอมาดูงบของกระทรวงศึกษาธิการลองดูนะ ปรากฏว่าลดลงครับ โดยให้เหตุผลว่าอะไรไหมเด็กเกิดน้อยลง สำหรับก้าวไกลเราไม่เราคิดว่านี่คือโอกาสเพราะว่าเด็กเกิดน้อยลงถ้าเราวางงบประมาณไว้ในระดับเดิมเงินอุดหนุนต่อหัวจะเพิ่มขึ้นทันทีและถ้าเราเอาสูตรคิดว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนมีต้นทุนคงที่ที่ต้องใช้เหมือนกัน จะทำให้งบประมาณอุดหนุนทางการศึกษาต่อหัวเพิ่มขึ้นทันทีและถ้าเกิดเราปรับเงินตรงนี้ให้ยืดหยุ่นได้ไม่ซื้อชุดนักเรียนก็ได้มาซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนก็ได้ นี่คือการระเบิดศักยภาพของโรงเรียนและคุณครูทั้งประเทศแต่ปรากฏว่ารัฐไทยที่ผ่านมาตรงนี้เด็กเกิดน้อยลงก็ รักษางบรายหัวเท่าเดิมก็เลยทำให้งบประมาณทางการศึกษา ลดลงในภาพรวมถูกไหมแต่ในขณะที่งบกลาโหมกลับเพิ่มขึ้นผมตั้งคำถามกสศบอกว่าอะไรไหม มีครอบครัวของเด็กที่ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ยที่เสี่ยงที่จะหลุดออกจาก ระบบการศึกษาเนี่ย ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ล้านคน ผมถามทันทีเลยว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะทำให้เด็ก หนึ่งจุดสาม ล้านคนเนี่ยได้เรียนทุกคน มีนักวิชาการบางคนบอกว่ามันแพงนะวิโรจน์ผมบอกว่าแพงของคุณกับแพงของก้าวไกลมันคนละแพงผมถามว่าเท่าไหร่ตอบให้ตรงคำถามเขาบอกปีหนึ่ง สี่พัน ล้าน ผมตบเข่าฉาดเลย จิ๊บจิ๊บมาก คุณซื้อเรือดำน้ำ รวมท่าจอด ห้าหมื่น ล้าน เอฟ สามสิบห้า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้าน คุณเอาตรงนั้นจัดสรรมาเติม สี่พัน ล้าน ไม่ดีกว่าหรองั้นก้าวไกลจึงมีนโยบายชัดเจนว่าเราจะใช้กสศเป็นกลไกที่แข็งแรงเติมงบประมาณให้กสศเพื่อกู้ให้เด็กไทยได้เรียนหนังสือทุกคน ไม่แพงสำหรับก้าวไกลไม่แพงลงทุนวันนี้คุณคิดว่าเด็กหนึ่งคนเขาเติมความฝันเขาได้ มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่แพงเลย แต่ซื้อเรือดำน้ำมาแล้วไม่ซื้อเครื่องผมไม่รู้เลยว่าจะพาสองลุงดำลงไปแล้วไม่คิดว่าจะโผล่ขึ้นมาหรือไง ถูกป่ะผมว่าการแพงการถูกเรามองต่างกันอย่างมาก ทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องนี่ผมจบเรื่องงบประมาณแล้วทำไมเราต้องทำไมถึงต้องเราถึงต้องพูดถึงเรื่องของอำนาจนิยมในโรงเรียนเราทำไมถึงต้องพูดว่าต้องปรับหลักสูตรให้เรียนน้อยลงต้องคืนเวลาให้กับคุณครูและนักเรียน เพราะการศึกษาในประเทศนี้ไม่เคยไว้วางใจครูและนักเรียนเลยพยายามที่จะยัดเยียดหลักสูตรยัดเยียดโครงการอะไรก็ไม่รู้ให้ทำเต็มไปหมดครับ แต่ของก้าวไกลเราจะลดการบ้านลดการสอบลดการเรียนเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ทำงานร่วมกันกับอปทมีคูปองให้นักเรียนไปเรียนรู้กับชุมชนวิชาชีพนอกโรงเรียนนอกสถาบันการศึกษานี่แหละครับคือการเติมศักยภาพเพราะความรู้ในโรงเรียนคุณเรียนไปสามปีบางครั้งคุณออกไปสู่โลกการทำงานมันล้าสมัยไปแล้ว คุณกำลังเรียนความรู้ในโลกยุคเก่านะแล้ววันนี้เนี่ย โลกมันหมุนเร็วมากนะครับ ถูกไหม บางทีสิ่งที่คุณเรียนในวันนี้โดยเฉพาะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณอาจจะจบแล้วเรียนไปคุณคุณเก่งมากคุณคล่องมากคุณเอ ผ่านไปอีกสามปีสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณเก่ง obsolete หรือล้าสมัยไปแล้วก็ได้ดังนั้น ปัจจัยสำคัญของการศึกษาคือการเปิดโอกาสให้เด็กๆไม่ว่าจะประถมมัธยมหรืออุดมศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้กับชุมชนวิชาชีพนอกโรงเรียนให้ได้นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ต้องกล้าท้าทายตัวเองให้นิสิตสามารถที่จะจบ first patent ให้ได้ เมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี first patent คุณจะรู้สึกว่าคุณจะกล้า สร้าง innovation นะ จากก้าวเล็กๆคุณจะสู่ก้าวใหญ่ๆไม่ใช่แค่คุณเรียนตามนะแต่คุณต้องกล้าที่จะตั้งเป้าหมายว่า first patent ของคุณน่ะมันจะมาเมื่ออายุเท่าไหร่การศึกษามันต้องส่งเสริมให้คุณน่ะสร้าง first patent ให้ได้ สร้างนวัตกรรมให้ได้คุณถึงจะแข่งกับใครก็ได้ นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทำไมเราถึงต้องพูดว่าต้องแก้กฎหมายเพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ ถูกไหม ทำไมโรงเรียนต้องลดอำนาจนิยมตราบใดก็ต้องตราบใดก็ตามโรงเรียนกดคุณด้วยอำนาจนิยม ยัดเยียดการศึกษาให้คุณเรียนเยอะแยะไปหมดจนคุณไม่มีเวลา ความคิดสร้างสรรค์มาจากไหน ความคิดสร้างสรรค์มาจากอะไร เวลา การคิดแบบเปิดโล่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นตระหนกกับอำนาจนิยมใดๆถูกไหมคุณเข้าใจอย่างว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพที่แท้จริงที่เป็นยูนิคอร์น ม้านิลมังกรยังไม่มีสักตัว เพราะอยู่ภายใต้อำนาจนิยมแบบนี้ไง ดังนั้นถ้าเกิดเราปรับการศึกษาที่ลดอำนาจนิยมลงหรือกำจัดอำนาจนิยมลงไปเลยแล้วก็เติมเวลาไม่ขโมยเวลาไว้วางใจคุณครูไว้วางใจนักเรียนผมเชื่อว่าจะเกิดการศึกษาที่สร้างสรรค์และสุดท้ายก่อนผมปูไปให้ทางคุณเท้งณัฐพงศ์ มันต้องคิดถึงการลงทุนแห่งอนาคตด้วย ถามว่าทำไมคุณดูดิที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นสมัยก่อนผมเรียนวิศวกรรมยานยนต์เนี่ย ผมว่าโอกาสมันเยอะมากผมไม่ทำงานโตโยต้าผมก็ทำงานอีซูซุผมก็ทำงานฮอนด้าโอกาสมันอยู่รายล้อมเลย แต่ณวันนี้คุณรู้สึกว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีการลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆมากี่ปีแล้วครับ ถูกไหมเศรษฐกิจสร้างสรรค์คุณเป็นมิลลิคุณถูกนายกฟ้องคุณคิดว่าเราจะสามารถสร้างผลงานสร้างสรรค์ไปขายงานต่างประเทศได้เราถึงต้องมีนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างที่ผมว่าไปและก็ต้องเหนี่ยวนำการลงทุนในอุตสาหกรรมนวัตกรรมให้ได้ผมแตะตรงนี้ว่าและเดี๋ยวจะให้คุณเท้งมาเล่าต่อว่ามันจะมีโอกาสการจ้างงานที่เป็นแรงงานทักษะสูงถูกไหมแล้วแรงงานทักษะสูงก็จะมีรายได้ดีรายได้ดีก็จะกลับมาวนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจในรูปแบบของการบริโภคและการบริโภคภายในประเทศที่ มากขึ้นก็จะเหนี่ยวนำการลงทุนอื่นๆตามมาและอุตสาหกรรมนวัตกรรมมันไม่ใช่มีแค่มีอุตสาหกรรมปลายน้ำนะมันมี supply chain ของมันที่มันยังก่อให้เกิดการจ้างงานและเป็นโอกาสเต็มไปหมด นี่คือก้าวไกลเรามองการศึกษาแบบนี้ทำไมเราต้องต้องพูดถึง เอส เอ็ม อี ที่เราต้องหนุนให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนมีกฎหมายที่ปกป้องเขาจากการถูกลูกค้าที่เป็นทุนใหญ่ดึง credit term กฎหมายกอคบอกว่าแล้วห้ามดึง credit term สามสิบถึงสี่สิบห้าวันห้ามเกินนี้แต่ทำไมทุกวันนี้โดน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ถ้าคุณลองไปร้องเรียนนายทุนใหญ่ที่เป็นลูกค้าคุณสิ คุณจะถูกตัดออเดอร์ทันที กรมสรรพากรทำไมไม่เข้ามาปกป้อง เอส เอ็ม อี รายเล็กๆไม่ให้ถูกรายใหญ่ดึงเงินล่ะก้าวไกลเราคิดอย่างนี้ และผมเชื่อว่า ถ้าเราทำตรงนี้ได้หมด เราจะทำให้การศึกษามันเติมเต็มและสร้างคุณค่าให้คุณคุณอยากเป็นพนักงานคุณก็เป็นพนักงานที่มีคุณค่าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการคุณก็เป็นเจ้าของกิจการที่มีความหวังและท้ายที่สุดที่ผมไม่พูดไม่ได้และมันเกี่ยวข้องกันก็คือว่าการจะทำให้พวกคุณมีความหวัง มันต้องทลายทุนผูกขาดด้วย เจ็ดแปดปีคุณไม่รู้สึกเหรอ กิจการค้าปลีกค้าส่งควบรวม กิจการโทรคมนาคมควบรวม ล่าสุดอินเทอร์เน็ตก็จะควบรวมภายใต้บรรยากาศของการผูกขาดทางการค้ามันจะมีโอกาสสำหรับผู้ประกอบการที่จะได้ก่อร่างสร้างตัวตั้งตัวได้ได้ยังไง ไม่ต้องพูดถึงสมัยก่อนก้าวไกลอนาคตใหม่เดินพูดถึงทุนผูกขาดใช่ไหมวันนี้มันมาใกล้ตัวแล้ว ผมเดินเข้ามาในคณะก็เจอเต็นท์เขาแล้ว คุณเจอโรงไฟฟ้าผูกขาดแล้วใช่ไหมแล้วณวันนี้คุณจะยากดีมีจนอย่างไรคุณหาเงินไปจ่ายค่าไฟไม่ได้เขาก็ยกหม้อคุณไปคำถาม ในขณะที่ค่าไฟในประเทศไทย สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ เวียดนาม สองบาทแปดสิบ อินโดนีเซีย สามบาทสี่สิบสตางค์ คุณเป็น อุตสาหกรรมนวัตกรรมจากต่างประเทศที่ล้ำสมัยเนี่ยคุณจะมาลงทุนในประเทศนี้ รถไฟฟ้าก็ไปลงทุนที่อินโดนีเซียแล้วใช่ไหม พอคุณไปลงทุนตรงนั้นการจ้างงานที่เป็นแรงงานทักษะสูงแรงงานแห่งศตวรรษมันก็มีมันจะมีไหมล่ะมันก็ไม่มีดังนั้น เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาคุณลองดูสิเงินไทยไหลออก เอฟ ดี ไอ ลดลง และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม มีแต่การลงทุนในด้านค้าปลีกค้าส่งงานใหม่ๆมีแต่การเป็นลูกจ้างที่ใช้ทักษะพื้นฐานในธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเท่านั้น ถ้าไม่ทลายทุนผูกขาดโอกาสไม่เกิดพอโอกาสไม่เห็นการศึกษามันวิ่งตามไม่ได้และนี่คือความคิดของก้าวไกล